รับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมภาคเหนือในปีนี้ แล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้ จัดหาของเหล่านี้มาเพื่อให้เกิดความ รวดเร็วในการปฏิบัติงาน เรื่องของการจัดระเบียบสังคม เรื่องการปราบบอล จับบอล นะครับ จับสถานบริการที่ผิดกฎหมาย การค้าประเวณี โดยเฉพาะยิ่งค้าประเวณีในเด็กที่ต่ำกว่าอายุนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการพกพาอาวุธปืน ที่สามารถทำร้ายผู้คนได้เนี่ย ก็ได้เน้นย้ำทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด จริงๆจริงๆก็ทุกจังหวัดนะ ไม่ใช่เฉพาะภาคเหนือว่า ขอให้ เข้มงวดกับ มาตรการนี้ต่อไป ต้องไม่เกรงกลัวต่อ อิทธิพลใดๆ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ทำร้ายสังคม ทำร้ายประเทศชาติ แล้วก็ทุกครั้งที่กระทรวงมหาดไทยได้เข้มงวดกับการ ปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายเหล่านี้เนี่ย เราไม่ได้ต้องการความชื่นชม แต่เรา ต้องการให้เขามั่นใจว่า ว่า กระทรวงมหาดไทย นะครับ ในฐานะที่ต้องดูแลในเรื่องของความสงบเรียบร้อยในประเทศเนี่ย จะทำให้สังคมเนี่ยเกิดความปลอดภัยสูงสุด อย่างผมก็เน้นย้ำไปอย่างเรื่องอาวุธปืนเนี่ยอย่างทุกวันนี้นะ จริงๆไม่มีใครในประเทศนี้สามารถพกพาอาวุธ ออกจาก บ้านตัวเองไปได้ไปได้แม้แต่คนเดียวนะครับ ตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยผมไม่อนุญาตให้มีการต่อใบอนุญาต นะครับ อาวุธปืน แล้วก็ไม่มีการอนุญาตให้มีการซื้ออาวุธปืนสำหรับคนที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ได้รับ การคุ้มครองตามกฎหมาย อันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของกระทรวงการท่องเที่ยว แต่ว่าในความเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดต้อง กระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดของตัวเองนะครับ ทุกจังหวัดเนี่ยมีดีหมด โดยเฉพาะยิ่งจังหวัดทาง ทางภาคเหนือเนี่ยมีวัฒนธรรมที่ที่มีความงดงามอยู่แล้ว ก็ได้บอกท่านผู้ว่าไปว่าต้อง ต้องทำให้ทุกคนนะครับ มามา ต้อง ทำแคมเปญอะไรต่างๆให้แม้กระทั่งคนไทยด้วยกันเองเนี่ยได้มา ใช้ชีวิตมาท่องเที่ยวอยู่ใน จังหวัดของตัวเองเพื่อให้เกิดการใช้จ่าย นะครับ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจภายในจังหวัดมีการหมุนเวียนได้มากที่สุด